ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่จังหวัดขอนแก่นจัดขึ้นนะครับ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับได้ร่วมตัดผมให้กับผู้ป่วยติดยาเสพติดที่เข้ารับการบำบัดในโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยยาเสพติดที่กองบัญชาการกรมทหารม้าที่เจ็ดค่ายเปรมติณสูลานนท์ในพื้นที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ ที่กองบัญชาการกรมทหารม้าที่เจ็ดค่ายเปรมติณสูลานนท์อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนายสุเทพมณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยพันเอกนิสิตสมานมิตรผู้บังคับการกรมทหารม้าที่เจ็ดเหล่าทหารม้าร่วมกันตัดผมให้กับผู้ป่วยติดยาเสพติดที่เข้ารับการบำบัดในโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยยาเสพติดอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นซึ่งมีผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูทั้งหมดสามสิบคนเป็นผู้ป่วยยาเสพติดที่ผ่านการประเมินโดยแพทย์พยาบาลและนักจิตวิทยาซึ่งอยู่ในเกณฑ์สีเหลืองได้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูในรุ่นที่หนึ่งซึ่งจะเป็นหลักสูตรค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและสติบำบัด สิบสี่ วันตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ค่ะโดยโครงการครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อพัฒนารูปแบบและกระบวนการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยยาเสพติดและมีความเสี่ยงสูงต่อการก่อความรุนแรงและเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายค่ะหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอให้การดูแลแก้ไขปัญหาผู้ป่วยยาเสพติดเพื่อให้ผู้ป่วยยาเสพติดนะคะที่มีความเสี่ยงสูงก็ได้รับการบำบัดฟื้นฟูและดูแลอย่างต่อเนื่องและนอกจากนี้ค่ะยังมีการให้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายในการเสริมสร้างพัฒนารูปแบบและกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการแก้ไขปัญหาผู้ป่วยยาเสพติดซึ่งก็จะมีการดำเนินการแบบครบวงจรค่ะทั้งการบำบัดรักษาทางกายรักษาทางจิตสมาธิแล้วก็การฝึกระเบียบวินัยการแนะนำดูแลความเป็นอยู่อาศัยการเสริมสร้างการศึกษาและการส่งเสริมหลักธรรมในการดำรงชีวิตรวมถึงการแนะนำส่งเสริมและการช่วยเหลือในเรื่องของการประกอบอาชีพเมื่อจบหลักสูตรจนถึงการเตรียมความพร้อมของชุมชนบำบัดค่ะที่จะรับไม้ต่อในการดูแลเอาใจใส่ไม่ให้หวนกลับไปเสพยาเสพติดอีกครั้งค่ะ